รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ดิฉันจินนิพาเล็กเครือสุวรรณนะคะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Talk About ค่ะ รายการที่จะเจาะลึกเรื่องราวในอาเซียน หลากหลายประเด็นพร้อมก้าวทันสู่อาเซียนนะคะ เป็นที่ทราบกันดีนะคะว่าในปีหน้าประเทศไทยของเราจะก้าวเข้าสู่ความเป็นหนึ่งในประเทศสมาชิกแห่งประชาคมอาเซียนค่ะ และแน่นอนค่ะว่าจะต้องมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมากมาย เช่น การเมือง เศรษฐกิจ สังคม และวัฒนธรรมค่ะ ดังนั้นไทยเรานะคะก็ควรที่จะเตรียมความพร้อมที่จะรับมือกับด้านต่างๆที่จะเกิดขึ้นค่ะ ค่ะ แล้วในวันนี้นะคะ เราก็จะมา Talk About กันในประเด็นของอาเซียนกับสังคมไทยค่ะ โดยมีวิทยากรประจำรายการนะคะ ว่าที่ร้อยเอก ดอกเตอร์ณัฐพล พัวประเสริฐ หรือว่าอาจารย์เต้นะคะ อาจารย์ประจำสาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณไอซ์ครับ
ค่ะ ขออนุญาตเรียกว่าอาจารย์เต้แล้วกันนะคะค่ะแล้วในวันนี้เราก็จะมาพูดกันในเรื่องของอาเซียนกับสังคมไทยค่ะ
ครับยินดีครับ ครับ
ค่ะ สำหรับประเด็นแรกในวันนี้ก็คืออาเซียนคืออะไรค่ะ เพราะว่ายังมีหลายๆคนที่ไม่เข้าใจความหมายของคำว่าอาเซียนค่ะ แล้วก็ทำไมประเทศไทยเราจึงต้องเข้าสู่ประชาคมอาเซียนค่ะอาจารย์
ครับ ก็สำหรับนะครับอาเซียนคืออะไรนะครับ ก็คงต้องตอบก่อนว่าอาเซียนเนี่ยนะครับก็คือการรวมกลุ่มนะครับของประเทศสมาชิกนะครับในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ คราวนี้ต้องปูพื้นฐานให้กับท่านผู้ชมทราบกันก่อนนะครับว่าในส่วนของอาเซียนเนี่ยนะครับแต่เดิมเองเนี่ยนะครับก็ยังไม่ได้มีครบทั้งหมดเริ่มแรกแล้วเนี่ยนะครับอาเซียนเนี่ยเป็นการรวมกลุ่มนะครับหรือที่ชื่อว่าสมาคมแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับโดยมี ห้า ประเทศด้วยกันนะครับก็คือมีประเทศไทยนะครับประเทศอินโดนีเซีย ประเทศมาเลเซีย สิงคโปร์แล้วก็ฟิลิปปินส์นะครับโดยวัตถุประสงค์หลักๆตอนนั้นจริงๆเนี่ยนะครับต้องบอกว่าคนไทยของเราครับคนหนึ่งนะครับที่เป็นผู้มีบทบาทนะครับที่จะเป็น ผู้ขับเคลื่อนนะครับในกลไกการรวมกลุ่มของสมาคมแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ตรงนี้เนี่ยคือท่านดอกเตอร์ถนัดคอมันนะครับท่านดอกเตอร์ถนัดคอมันนะครับท่านเป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของไทยนะครับโดยท่านชักชวนนะครับในอีกสี่ประเทศด้วยกันก็คือมีทั้งอินโดนีเซียมาเลเซียสิงคโปร์แล้วก็ฟิลิปปินส์นะครับให้มาร่วมลงนามกันในปฏิญญากรุงเทพนะครับก็คือมีการมาลงนามกันนะครับที่กรุงเทพของเราณ
ค่ะ
วังสลาลมนะครับวังสลาลมเดิมเนี่ยเป็นกระทรวงการต่างประเทศเดิมของไทยก่อนที่จะย้ายไปอีกจุดหนึ่งนะครับ สำหรับวัตถุประสงค์นะครับของการก่อตั้งสมาคมแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครั้งแรกเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าช่วงนั้นยุคนั้นนะครับเป็นช่วงของสงครามเย็นนะครับและมีภัยคุกคามในเรื่องของลัทธิคอมมิวนิสต์เข้ามานะครับซึ่งการรวมกลุ่มของห้าประเทศนี้เพื่อป้องกันนะครับการคุกคามของลัทธิคอมมิวนิสต์และเป็นการเสริมศักยภาพกันในเรื่องของทางเศรษฐกิจนะครับและความมั่นคงของ ห้าประเทศนั้นด้วยกันนะครับ หลังจากที่ห้าประเทศนี้นะครับได้ลงนามกันในปฏิญญากรุงเทพนะครับก็คือลงนามกันวันที่แปดสิงหาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสิบนะครับซึ่ง ปีนี้นะครับอาเซียนนะครับของเรามีอายุมาถึงสี่สิบเจ็ดปีแล้วด้วยกันนะครับถ้าเปรียบถึงคนแล้วก็จะอยู่ในช่วงของวัยกลางคนแล้วนะครับสำหรับอาเซียนมีวิวัฒนาการมาทั้งสี่สิบเจ็ดปีแล้วนะครับแรกเริ่มเดิมทีก็มีห้าประเทศด้วยกันนะครับที่มารวมกลุ่มกันนะครับต่อจากนั้นครับประเทศต่อมานะครับที่เข้ามาเป็นสมาชิกในลำดับที่หกก็คือบรูไนดารุสลามนะครับและต่อมาก็จะเป็นเวียดนามนะครับแล้วก็พม่าหรือเมียนมาที่เราเรียกกันในปัจจุบันและลาวเนี่ยนะครับก็มาเข้านะครับพร้อมกันก็คือเข้าเป็นสมาชิกพร้อมกันในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับและท้ายสุดครับที่เข้ามานะครับก็คือประเทศกัมพูชานะครับกัมพูชาถือเป็นประเทศลำดับสุดท้ายนะครับลำดับที่สิบนะครับที่เข้ามาเป็นสมาชิกของอาเซียนนะครับถามว่าอาเซียนนะครับทำไมต้องมีการรวมกลุ่มและทำไมไทยต้องเข้าสู่อาเซียนด้วยนะครับ ก็คือไทยเองเนี่ยครับต้องบอกว่าเป็นเจ้าภาพนะครับในการที่จะชักชวนนะครับให้สี่ประเทศนะครับมาร่วมลงนามกันนะครับเพื่อเสริมศักยภาพทางด้านเศรษฐกิจทางด้านความมั่นคงทางเศรษฐกิจนะครับแต่เดิมเนี่ยยังไม่มีการใช้คำว่าประชาคมอาเซียนหรืออาเซียน Community นะครับแต่ก็เริ่มมีความชัดเจนนะครับหลังปี สองพัน นะครับคศสองพัน มานะครับก็เริ่มมีการ เรียกว่ารวมกลุ่มกันและมีการจัดการประชุมสุดยอดอาเซียนหรือที่เราเรียกกันในภาษาอังกฤษว่าอาเซียน Summit ขึ้นหลายๆครั้งนะครับโดยมีการเวียนนะครับในแต่ละประเทศสมาชิกของอาเซียนนะครับ สำหรับไทยนะครับในการเข้าสู่อาเซียนเนี่ยนะครับก็คือ มันเป็นโอกาสนะครับที่ไทยนะครับในฐานะที่เดิมเลยเนี่ยเราเป็นเจ้าภาพหลักนะครับที่เป็นผู้ชักชวนนะครับให้กลุ่มประเทศอีก เก้า ประเทศสมาชิกเนี่ยมารวมกันนะครับในการที่จะเป็นสมาชิกอาเซียนนะครับซึ่งปัจจุบันนี้นะครับอาเซียนมีการแบ่งภารกิจหน้าที่นะครับออกไปเป็น สาม เสาหลักประชาคมอาเซียนด้วยกันนะครับซึ่งนะครับสิ่งที่ไทยเรานะครับเน้นที่สุดก็คือ เอ อี ซี นะครับ เอ อี ซี คืออะไร เอ อี ซี ย่อมาจาก ASEAN Economic Community นะครับหรือประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนะครับนอกจากนั้นนะครับในเรื่องของทางเศรษฐกิจยังไม่พอนะครับเพื่อให้เกิดความครอบคลุมนะครับตาม สาม เสาหลักหรือ Three Pillar นะครับก็จะมีในเรื่องของประชาคมการเมืองและความมั่นคงด้วยนะครับหรือตัวย่อก็คือ เอ พี เอส ซี ซึ่งก็ย่อมาจาก ASEAN Politics and Security Community นะครับและยังไม่หมดครับยังมีอีกเสาหลักหนึ่งนะครับก็คือเสาประชาสังคมและวัฒนธรรมนะครับก็คือ เอ เอส ซี ซี นะครับซึ่งย่อมาจาก ASEAN Socio-Cultural Community นะครับก็คือประชาสังคมและวัฒนธรรมอาเซียนก็เรียกได้ว่าอาเซียนมีการรวมกลุ่มกันและมีการ ตั้งนะครับชื่อใหม่นะครับเป็นประชาคมอาเซียนหรือ อาเซียน Community เอ ซี นะครับไทยเองนะครับในฐานะที่เคยเป็นนะครับผู้มีบทบาทในการผลักดันให้กลุ่มประเทศนะครับสมาชิกในอาเซียนนั้นมาร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับไทยเองก็มองว่าตรงนี้เนี่ยการเข้าสู่ของอาเซียนของไทยเนี่ยก็จะเป็นโอกาสในเรื่องของการพัฒนาประเทศนะครับพัฒนาในเรื่องของความมั่งคั่งทางเศรษฐกิจความมั่นคงทางการเมืองและการพัฒนานะครับสังคมของไทยของเรานะครับ
ค่ะอาจารย์คิดว่าศักยภาพของคนไทยเราเนี่ยอยู่ในระดับไหนคะแล้วก็มีจุดเด่นยังไงบ้างคะ
ครับสำหรับศักยภาพของคนไทยนะครับตรงนี้เนี่ยจะบอกว่าโดยทั่วโลกแล้วนะครับอย่างของ World Economic Forum นะครับได้มีการวัดระดับนะครับในเรื่องของศักยภาพตรงนี้มองไปในเรื่องของตัวทรัพยากรมนุษย์ก็คือ
อืม
ศักยภาพของคนไทยเราอะนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับซึ่งล่าสุดนะครับเมื่อทำปลายปีเนี่ยสองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบสี่ เนี่ยครับเราก็มีผลออกมานะครับก็คือไทยเราเนี่ยถ้าเกิดในอาเซียน
อือฮึ
สิบ ประเทศด้วยกันเนี่ยนะครับเราอยู่ในลำดับที่แปดนะครับในเรื่องของศักยภาพก็คือในเรื่องของระดับการศึกษานะครับความรู้นะครับต่างๆเนี่ยเราอยู่ลำดับที่แปดก็คือเรียกว่าใกล้จะลังท้าย
โห อื ม อือฮึ
คำถามก็คือว่าประเทศที่อยู่ในลำดับที่เก้าและสิบก็คืออะไรก็มีเมียนมากับ กัมพูชานะครับที่ยังรั้งท้ายเราอยู่นะครับ
อือฮึ
แต่ประเทศที่เรียกว่าบ้านใกล้เรือนเคียงของเราครับก็คือลาว
อือฮึ
นะครับต้องบอกนะครับว่าแต่เดิมเนี่ยนะครับในเรื่องของทัศนคติมุมมองของคนไทยเราเนี่ยนะครับบางครั้งเนี่ยนะครับเราปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าเราก็จะติดปากเรียกกันในเรื่องของการล้อเลียนบ้างละนะครับว่าลาวอย่างนั้นลาวอย่างนี้นะครับ
อ่าฮะ อือฮึใช่
แต่ทุกวันนี้นะครับเข้าปีเข้าสู่ปี สองพันสิบสอง เป็นต้นมาจนถึงปีปี สองพันสิบสี่ นะครับ
อือฮึ
ลาวเองเนี่ยนะครับเรียกว่าเขาได้พัฒนาประเทศของเขานะครับแล้วก็พัฒนาในส่วนของคนด้วยนะครับซึ่งลาวเนี่ยแซงในเรื่องของระดับการศึกษาของไทยเราไปแล้ว
อืม อือฮึ
รวมไปถึงนะครับลาวเองเนี่ยนะครับคนไทยนะครับมักจะไปดูถูกเขานะครับว่าลาวอย่างนั้นลาวอย่างนี้ในส่วนในเรื่องของระบบคมนาคมการสื่อสารอย่างที่เคยบอกรู้กันว่าลาวนั้นมี สามจี นะครับขณะที่ไทยตอนนี้นะครับยังเรียกว่ายังไม่ชัดเจนยังไม่แน่นอนนะครับซึ่งจะบอกว่าในเรื่องของศักยภาพของคนไทยตอนนี้ถ้ามองแล้วเนี่ยนะครับดูแล้วจะมีลักษณะที่อ่อนด้อยถอยลงนะครับคงจะต้องเร่งพัฒนาศักยภาพนะครับสำหรับความโดดเด่นของคนไทยนะครับคนไทยเองเนี่ยนะครับคนไทยเรานะครับเป็นคนที่
อือฮึใช่ค่ะ อืม
ฝรั่งนะครับหรือต่างชาติหรือสากลมักจะยกย่องว่าเราคือสยามเมืองยิ้มนะครับคือคนไทยเป็นคนที่อัธยาศัยดียิ้มแย้มมีมิตรไมตรีนะครับและปรับตัวเข้ากับคนได้ง่ายนะครับก็เรียกว่าด้วยความโดดเด่นด้านนี้เนี่ยนะครับก็คงจะต้องใช้อาศัยส่วนนี้เนี่ยนะครับในการปรับตัวนะครับเพื่อให้เข้าสู่การเตรียมพร้อมเข้าสู่อาเซียนนะครับซึ่งจะเป็นปีหน้าแล้วนะครับปี
อือฮึ อือฮึ
สองพันสิบห้า นะครับก็เรียกว่าจะมีความเปลี่ยนแปลงมากมายนะครับคนไทยเองณตอนนี้ก็คือเรียกว่าก็ต้องพร้อมนะครับที่จะเข้าสู่อาเซียน
อืม
ครับผม
ค่ะจากที่อาจารย์เต้ได้กล่าวมาแล้วนะคะก็เป็นที่น่าตกใจอยู่นิดนึงนะคะว่าในปัจจุบันนี้ค่ะสังคมไทยของเรานับได้ว่ามีศักยภาพที่ถดถอยลงนะคะแต่ก็ถือว่ายังมีข้อดีค่ะที่คนไทยเรานะคะยิ้มง่ายแล้วก็ปรับตัวเข้ากับสิ่งใหม่ๆได้ง่ายนะคะอาจารย์เต้ก็จึงคิดว่าเราควรที่จะนำจุดเด่นตรงนี้นะคะมาปรับตัวพร้อมที่จะเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในปีหน้าค่ะ ค่ะแล้วช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะพร้อมกลับมา Talk About กันต่อในช่วงหน้าค่ะ
Drinking a German beer with a Cuban cigar.
ค่ะก็กลับเข้าสู่รายการ Talk About ในช่วงที่สองนะคะ โดยที่เราจะยังคงอยู่กับอาจารย์เต้ค่ะ กับประเด็นของอาเซียนกับสังคมไทยค่ะ โดยจะถามอาจารย์เต้ว่าในความคิดเห็นของอาจารย์แล้วเนี่ย การที่ประเทศไทยก้าวเข้าสู่การเป็นสมาชิกของประชาคมอาเซียนนะคะ มีประโยชน์อย่างไรบ้างคะ
ครับก็สำหรับประโยชน์นะครับของประเทศไทยนะครับที่เข้านะครับอยู่เป็นสมาชิกหนึ่งนะครับในประชาคมอาเซียนนะครับ ในส่วนของประโยชน์นะครับที่ไทยนะครับจะได้นะครับก็คือหนึ่งเลยนะครับในเรื่องของทางด้านเศรษฐกิจของประเทศนะครับ ตรงนี้ประโยชน์เนื่องจากว่าการรวมกลุ่มนะครับของประเทศสมาชิกอาเซียนนะครับรวมถึงประเทศไทยด้วยนะครับเรามีการทำข้อตกลงกันนะครับมีบลูพรินท์มีร่างพิมพ์เขียวต่างๆในการที่จะดำเนินกิจกรรมด้วยความร่วมมือกันทางเศรษฐกิจนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับในเรื่องของการขนส่งสินค้านะครับพอเข้าสู่อาเซียนปุ๊บเนี่ยนะครับประโยชน์ของไทยที่จะได้ก็คือการขนส่งสินค้าเนี่ยจะคล่องตัวมากขึ้นนะครับสะดวกมากขึ้นนะครับรวมไปถึงนะครับในส่วนของประเทศไทยเองนี่มีการพัฒนาในเรื่องของระบบการขนส่งสินค้านะครับมี เส้นทางนะครับ อาร์ สาม เอ นะครับเชื่อมโยงระหว่างประเทศไทยนะครับลาวนะครับ ไปถึงเมียนมานะครับและไปถึงจีนเลยนะครับก็เรียกได้ว่ามีการพัฒนาในเรื่องของระบบคมนาคมขนส่งนะครับแล้วก็อำนวยความสะดวกในเรื่องของการขนส่งสินค้าเพื่อเพิ่มศักยภาพทางเศรษฐกิจนะครับสำหรับ
อือฮึ อืม
ประโยชน์ต่อมานะครับถ้ามองในด้านของ มนุษย์นะครับก็เรียกได้ว่านอกจาก คนไทยแล้วก็ คนในอาเซียนอีกเก้าประเทศสมาชิกด้วยกันเนี่ยก็คือเรามีการทำข้อตกลงในเรื่องของการเคลื่อนย้ายแรงงาน วิชาชีพโดยเสรีนะครับปัจจุบันนี้นะครับก็มีแรงงานวิชาชีพที่สามารถที่จะเคลื่อนย้ายแรงงานแปดวิชาชีพด้วยกันนะครับ
อือฮึ
การเคลื่อนย้ายตรงนี้หมายความว่าอย่างไรหมายความว่าวิชาชีพทั้งแปดนี้นะครับเมื่อเข้าสู่อาเซียนหลังจากวันที่สามสิบเอ็ด ธันวาคมปี
ธันวาคม
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ยนะครับถ้าวิชาชีพใดนะครับ มีความ ชำนาญมีความเก่งนะครับหรือว่าประเทศสมาชิกอื่นๆเนี่ยนะครับขาดแคลนนะครับ
อือฮึ
โดยแรงงานนะครับอย่างของไทยเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะไปทำงานในประเทศต่างประเทศที่เป็นประเทศในสมาชิกอาเซียนได้อย่างเช่นยกตัวอย่างนะครับสิงคโปร์นะครับขาดคุณหมอขาดแพทย์นะครับแพทย์ก็เป็นหนึ่งในวิชาชีพที่
อือฮึ อ่าฮะ
สามารถเคลื่อนย้ายแรงงานได้โดยเสรี
อืม
นะครับก็คือเรียกว่าหมอไทยนะครับจบเนี่ยฮะจบหมอไทยเนี่ยครับก็เดินทางไปทำงานที่สิงคโปร์ได้เลย
ค่ะ อ๋อค่ะ
นะครับ แต่ตรงนี้นะครับแปดสาขาวิชาชีพเนี่ยก็จะมีใบประกาศนียบัตรหรือใบที่รับรอง
อ๋อ
ในวิชาชีพนั้นๆนะครับเรียกว่าไม่ใช่อยู่ว่าจบปุ๊บจบปั๊บนี่ไปกันได้เลยไม่ใช่ต้องก็ต้องมีการ
อือฮึ อ๋อ อืม
ทดสอบหรือว่ามีเกณฑ์วัดเหมือนกันนะครับมี criteria ในการวัดนะครับซึ่งแปดวิชาชีพนะครับที่จะกล่าวก็คืออย่างเช่นนะครับ
อืม
<coughs> วิชาชีพหมอนะครับหมอฟันนะครับ
อ่ะ
แล้วก็พยาบาลนะครับมีนักสำรวจนะครับวิศวะนักบัญชีและก็มีในเรื่องของสถาปัตย์และอาชีพที่แปดอาชีพสุดท้ายซึ่งเป็นอาชีพที่กว้างมากนะครับก็คือภาคบริการคำว่าภาคบริการนี่หมายความว่าอย่างไรนะครับภาคบริการหมายความว่าการให้บริการอย่างเช่นยกตัวอย่างนะครับอาชีพที่จบในเรื่องของการท่องเที่ยวเป็นมัคคุเทศก์ก็ไปได้
อ๋อไกด์
นะครับมัคคุเทศก์ไกด์ใช่ครับการโรงแรมการจัดการโรงแรมก็ไปได้
อื
นะครับหรือแม้กระทั่งอาชีพบริการที่นะครับเราจบแล้วสมมุติว่าคุณจบสาขาเด็กไทยนะครับ
ม ค่ะ
จบนิเทศศาสตร์ไป
อ่าฮะ
นะครับแต่ถ้าเกิดคุณสามารถที่จะทำงานบริการได้ตามเกณฑ์ที่ประเทศในอาเซียนเขาตั้งไว้ท่านก็สามารถไปได้ครับ
อืม
นะครับแต่ทั้งหมดนะครับข้อจำกัดที่น่ากังวลหรือเป็นห่วงก็คือ เด็กไทยหรือคนไทยนะครับบัณฑิตไทยที่จบไปเนี่ยนะครับในเรื่องของศักยภาพในเรื่องของ ทักษะภาษาในการสื่อสารเนี่ยอาจจะยังไม่แข็งแรงนะครับขอใช้คำว่ายังไม่แข็งแรงดีพอก็ต้องไปพัฒนาทักษะทางด้านภาษานี้ให้มันดีขึ้นเพราะว่าถ้าไม่พัฒนาแล้วเนี่ยเรียกว่าอาจจะเรียกว่าการ
อือหือ อือหือ
สมองไหลภาวะสมองไหลนะครับเรียกว่าคนเก่งๆนะครับอาจจะไปอยู่ที่ประเทศอื่นหมดนะครับคนที่อาจจะยัง เรียกว่ายังไม่เก่งสักเท่าไหร่หรือในระดับปานกลางเนี่ยอาจจะอยู่ที่ประเทศแล้วในเรื่องของการพัฒนาประเทศในโดยรวมเนี่ยอาจจะมีปัญหา นะครับอันนี้ก็คือเรียกว่า
อืม
ประโยชน์ที่ไทยได้รับนะครับก็นอกจากนี้นะครับก็เป็นในเรื่องของการได้แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมระหว่างกันนะครับเป็นการอันนี้เป็นมองในเรื่องขององค์ความรู้ในทางวิชาการนะครับเรียกว่าเราก็จะได้รับอิทธิพลวัฒนธรรมจากประเทศสมาชิกอาเซียนที่เข้ามานะครับเรียกว่าเราก็จะได้ถ่ายทอดของเราออกไปด้วยว่าวัฒนธรรมไทยเราเป็นอย่างไรนะครับส่วนวัฒนธรรมของต่างประเทศเป็นอย่างไรเราก็เอามาศึกษานะครับรวมไปถึงประโยชน์ตรงนี้เนี่ยเราจะได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ชาติร่วมกันนะครับว่าเดิมเนี่ยเราก็เรียกว่า
อืม อือหือ
บางประเทศใกล้เคียงของเรานะครับอย่างยกตัวอย่างนะครับไทยเองเนี่ยนะครับประวัติศาสตร์ชาติที่เรียกว่าอาจจะเป็นปฏิปักษ์กันมาก่อนก็คืออย่างเช่นเมียนมาหรือพม่านะครับเราก็จะเรียนรู้ประวัติศาสตร์ร่วมกันโดยอาศัยความเข้าใจและเคารพประวัติศาสตร์ร่วมกันนะครับก็เรียกว่าการที่ไทยเนี่ยครับเป็น
อืม อื ม
สมาชิกในอาเซียนเนี่ยนะครับมองว่าเป็นโอกาสแล้วก็เป็นประโยชน์อย่างมากนะครับในเรื่องของการพัฒนาเศรษฐกิจหรือถ้ามุมมองหนึ่งนะครับนอกจากเศรษฐกิจเมื่อกี้ที่ซึ่งบอกเป็นข้อที่หนึ่งแล้วนะครับถ้ามองไปในเรื่องของทางด้านการเมืองและความมั่นคงนะครับในเรื่องของการเมืองนี้ต้องขอ อธิบายก่อนนะครับว่าคงไม่ใช่ในเรื่องของ ระบอบการปกครองอย่างแน่นอนเพราะว่าในแต่ละประเทศในอาเซียนเนี่ยมีลักษณะของรูปแบบการปกครองที่เป็นไปตามเรียกว่าสภาพแวดล้อมทางการเมืองของแต่ละประเทศเองนะครับแต่ถามว่าโอกาสและประโยชน์นะครับในเรื่องของการเมืองและความมั่นคงตรงนี้คือตรงไหนนะครับอย่างเช่นนะครับในเรื่องของการปกป้องนะครับประเทศสมาชิกในการถูกลุกรานนะครับสิ่งหนึ่งที่เป็นปัญหาในการลุกรานนะครับที่พบเห็นบ่อยครั้งและทวีความรุนแรงมากขึ้นหลังปี สองพัน ก็คือในเรื่องของภัยปัญหาโจรสลัด คนทั่วไปที่มีเรือรบนั่นเองแล้วคอยดักปล้นนะครับเรือประมงเรือสินค้าต่างๆนะครับ ซึ่งจะนะครับอยู่ตามน่านน้ำทะเลจีนใต้นะครับซึ่งถือว่าเป็นอาณาเขตบริเวณที่อยู่ในอาเซียนนะครับการรวมกลุ่มตรงนี้นะครับของอาเซียนไทยได้ประโยชน์ก็คือเราและประเทศอื่นๆนะครับมีการจัดตั้งกองกำลังรักษาสันติภาพอาเซียนขึ้นนะครับอันนี้โดย กระทรวงกลาโหมนะครับน่าจะเป็นเจ้าภาพตรงนี้โดยคณะกรรมการที่ทหารนะครับในการจัดตรงนี้นะครับอันนี้ก็คือประโยชน์นะครับที่เรียกว่าในเรื่องของการป้องกันความมั่นคงรวมไปถึงนะครับความมั่นคงตรงนี้ยังหมายความรวมถึงในเรื่องของภัยพิบัติตามธรรมชาตินะครับเมื่อเราเข้าสู่อาเซียนแล้วครับประโยชน์นะครับ เพื่อนประเทศสมาชิกนะครับอย่างน้อยครับคือช่วยเหลือในทางเสบียงอาหารนะครับหรือส่งอะไรก็ได้นะครับที่เข้ามาช่วยกันก็เรียกว่าเรามีเพื่อนบ้านที่คอยช่วยเหลือนะครับในการพิทักษ์ปกป้องในเรื่องของภัยคุกคามไม่ว่าจะเป็นภัยคุกคามที่เกิดจากโจรสลัดก็ดีนะครับภัยคุกคามของ
อือฮึ
ภัยธรรมชาตินะครับแผ่นดินไหวสึนามิและยังรวมถึงภัยคุกคามที่บ่อนทำลายทรัพยากรมนุษย์อย่างเช่นยาเสพติดด้วยนะครับอันนี้ก็คือประโยชน์นะครับที่จะ เรียนให้ท่านผู้ชมทราบครับ
อาจารย์คิดว่าประเทศไทยพร้อมไหมคะที่จะก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในปีหน้านี้แล้วค่ะ
ประเทศไทยจะพร้อมหรือไม่นะครับในการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนนะครับ แต่เดิมเนี่ยไทยเราเองเนี่ยก็เป็นเรียกว่าคนไทยนะครับเจ้าพงเจ้าภาพเนี่ยนะครับเป็นคนชักชวนให้อีก สี่ประเทศมาร่วมลงนามนะครับแล้วก็ชักชวนจนมีประเทศสมาชิกอาเซียนตอนนี้สิบประเทศแล้วด้วยกันนะครับตรงนี้ก็คือต้องขอตอบว่า
อือฮึ
ไทยเองเนี่ยนะครับพร้อมในบางด้าน
อือฮึ
นะครับพร้อมในบางด้านแต่ด้านที่จะไม่พร้อมนะครับแล้วก็มองว่ามันจะเป็นปัญหาที่ถ้ามองแล้วเหมือนเป็นมะเร็งเรื้อรังเลยก็คือในเรื่องของความพร้อมของคนนะครับแต่ในส่วนของระบบต่างๆเนี่ยนะครับมองแล้วว่าพร้อมแน่นอนเพราะว่าไทยเองเนี่ยตั้งเป้าหมายเอาไว้นะครับว่าเราจะเป็นฮับนะครับฮับคืออะไรนะครับตรงนี้ท่านผู้ชมไปดูนะครับคอมพิวเตอร์ของเราจะมีตัวนะครับตัวเสียบนะครับที่เรียกว่าเป็นฮับก็คือตัวเชื่อมนะครับตัวเชื่อมต่อหรือหมุดเชื่อมนะครับก็คือไทยจะเป็นฮับในด้านของการขนส่งสินค้าแล้วก็การบินนะครับซึ่งเรามีท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะครับที่ถือว่าใหญ่โตมโหฬารนะครับแล้วก็
อ่าฮะ อืม
ไทยเองเนี่ยนะครับมีจุดเด่นทางด้านภูมิรัฐศาสตร์ก็คือไทยเนี่ยนะครับเป็นถ้ามองนะครับในสิบประเทศสมาชิกอาเซียนเนี่ยถ้าเราดูจากแผนที่แล้วเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นนะครับว่า ไทยเนี่ยอยู่ตรงกลางจริงๆนะครับแล้วก็ขนาบไปด้วยทั้งลาวเวียดนามกัมพูชาเมียนมานะครับข้างล่างก็มีมาเลเซียนะครับถัดออกมามีสิงคโปร์แล้วเถิบไปอีกหน่อยที่เป็นเกาะมากๆก็เป็นอินโดนีเซียนะครับซึ่งจะบอกว่าไทยเองเนี่ยนะครับถือว่าเป็น
ค่ะ เป็นสิงคโปร์
center เป็นศูนย์กลางเลยที่เรียกว่าพร้อมที่จะเป็น hub นะครับ
อือฮึ
แต่ปัญหาที่บอกว่ามันเรื้อรังก็คือว่าเราเนี่ยนะครับในเรื่องของระบบต่างๆเนี่ยเราพร้อมแต่ว่าคนเราเนี่ยตอนนี้ยังไม่พร้อม
อือฮึ
นะครับคือหน่วยงานทุกหน่วยงานของไทยเนี่ยนะครับมีความ ตื่นนะครับแต่ต้องบอกใช้คำว่าตื่นตระหนกนะฮะไม่ใช่ไม่ใช่ตื่นตื่นรู้ตื่นตัวแบบนั้นนะครับตื่นตระหนกกันมากนะครับที่จะเตรียมพร้อมนะครับในขณะที่นะครับ
อือฮึ
ส่วนหนึ่งของไทยเองเนี่ยต้องยอมรับว่าปัญหาทางด้าน การเมืองไทยที่ผ่านมาเนี่ยก็มีปัญหามานะครับจนกระทั่งตอนนี้ก็คือเริ่มมีรัฐบาลนะครับขึ้นเกิดขึ้นนะครับมีนายกรัฐมนตรีนะครับก็เรียกว่าไทยเนี่ยมีภาวะที่ถูกสะดุดนะครับสะดุดนะครับในเรื่องของการพัฒนาแล้วก็การดำเนินนโยบายต่างประเทศในเรื่องของการ
ค่ะ อืม
เข้าสู่อาเซียนด้วยเหมือนกันก็เรียกว่าไทยเองเนี่ยก็จะมีปัญหานะครับในการที่จะเข้าสู่อาเซียนอยู่มากก็คือเรียกว่าไทยเราอาจจะยังไม่พร้อมเท่าที่ควรนะครับระบบต่างๆเราทำไว้ดีนะครับเราเตรียม การต่างๆมากมายนะครับแต่ว่าไทยเราเองเนี่ยกับในส่วนของคนนะครับทรัพยากรมนุษย์เนี่ยซึ่งจะเป็นคนสำคัญนะครับในการขับเคลื่อนเรื่องต่างๆให้อาเซียนแล้วก็ไทยเราเนี่ยนะครับเข้าไปแข่งขันกับอาเซียนประเทศสมาชิกอาเซียนได้เนี่ยนะครับก็เรียกว่ามันจะจะมีปัญหาอยู่นะครับไทยเราก็ยังไม่พร้อมนะครับแต่ว่าในในความพร้อมของคนไทยนะครับณขณะนี้ณจุดนี้เราปฏิเสธไม่ได้เพราะว่าการเข้าสู่อาเซียนมันเข้ามาใกล้แล้วนะครับณตอนนี้ก็คือสิ่งสิ่งหนึ่งที่สำคัญนะครับก็คืออยากฝากไว้นะครับกับทางท่านผู้ชมนะครับ
อืม อือฮึ อืม ใช่ค่ะ
ด้วยตัวกับผมเองเนี่ยก็เป็นเป็นอาจารย์เหมือนกันก็คือเรียกว่าเป็นผู้เป็น พ่อพิมพ์แม่พิมพ์นะครับ การศึกษานะครับส่วนหนึ่งเนี่ยที่จะเป็นตัวช่วยอย่างมากนะครับที่จะช่วยตอบโจทย์ตรงนี้ได้ว่าเราจะพัฒนาคนไทยให้พร้อมได้ก็คงจะต้องฝากฝังไว้กับ กระทรวงศึกษาธิการนะครับในระดับทั้งอุดมศึกษานะครับมัธยมศึกษาประถมศึกษานะครับเด็กเยาวชนต่างๆเนี่ยนะครับซึ่งจะเป็นเรียกว่าเป็นอนาคตของสังคมไทยในวันหน้าประเทศไทยในวันหน้าเนี่ยนะครับก็คือในเรื่องของการปลูกฝังค่านิยมนะครับเสริมทักษะภาษาการสื่อสารการ ฝึกเรียนรู้ต่างๆแล้วก็การที่จะ เรียนรู้การใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับเพื่อนบ้านอาเซียนนะครับก็เรียกว่าตรงนี้น่าจะเป็นแนวทางที่จะช่วยขจัดปัญหาในเรื่องของความไม่พร้อมของคนไทยได้ครับผมด้วยการศึกษาครับ
ค่ะ ค่ะและในวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์เต้มากนะคะที่มาให้ความรู้กับพวกเรานะคะในประเด็นของอาเซียนกับสังคมไทยในสัปดาห์นี้ค่ะขอบคุณอาจารย์มากค่ะ
ครับยินดีครับคุณไอซ์ครับครับ
ค่ะ
Drinking a German beer with a Cuban cigar.
สวัสดีค่ะจ่าเอกสุพิชาขุนทองค่ะ พบกับช่วง Walk in กำแพงแดง วันนี้นะคะจ่าเอกจะพาท่านผู้ชมมา Walk in ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาค่ะ เพื่อหาผู้ร่วมสนุกตอบคำถามในหัวข้ออาเซียนกับสังคมไทย ตามจ่าเอกมาเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราได้เจอผู้ร่วมสนุกกันแล้วตามมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรกันคะ
ชื่อโอปอบครุศาสตร์เอกภาษาไทยปีสองครับ
นัดค่ะ เหมือนกันค่ะปีสอง
อาร์ตครับ
จะถามว่ารู้จักอาเซียนไหมคะ
รู้จักครับ
แล้วอาเซียนคืออะไรคะ
ในความคิดผมนะครับก็คืออาเซียนคือการรวมตัวของ สิบ ประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับ
คือการรวมตัวกันนะคะทั้งสามเสาหลักมีด้านการเมืองเศรษฐกิจแล้วก็ด้านวัฒนธรรมค่ะ
ก็คิดว่าการรวมตัวอาเซียนเนี่ยก็เพื่อการไม่ให้ประเทศประเทศใดประเทศหนึ่งเนี่ยของตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยถูกเอารัดเอาเปรียบจากอาทางยุโรปก็เลยรวมตัวกันเป็นสิบประเทศอาเซียนเนี่ยเพื่อแบบว่าเป็นกำลังใหญ่
คุณโอป๊อปคิดยังไงคะว่าประเทศไทยพร้อมหรือยังที่จะเข้าสู่ประชาคมอาเซียนคะเพราะอะไรคะ
ก็ พร้อมนะคะเพราะว่ามันเป็นการที่เรามีโอกาสได้พัฒนาตัวเองพัฒนาประเทศชาติให้ก้าวสู่สังคมส่วนกลางเนี่ยเพื่อที่ประเทศไทยของเราเนี่ย จะได้ก้าวพัฒนาไปพร้อมๆกับประเทศอื่นหรือว่าไม่แน่เนี่ยไทยเราอาจจะนำประเทศอื่นด้วยก็ได้
เอาละค่ะ วันนี้เจ๊เอ๋ก็หมดเวลาลงกับช่วง Walk in กำแพงแดง แล้วกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
คุณผู้ชมคงทราบกันดีอยู่แล้วนะคะ ว่าในปีหน้าประเทศไทยจะก้าวเข้าสู่ความเป็นหนึ่งในสมาชิกประชาคมอาเซียนในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม และประเทศไทยก็ควรที่จะเตรียมความพร้อมที่จะเข้าสู่อาเซียน รับมือกับความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในด้านต่างๆ สามารถดำรงชีวิตอย่างมีความสุขภายใต้ประชาคมอาเซียนค่ะ สำหรับวันนี้รายการ Talk About ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวสารและรับชมรายการย้อนหลังได้ที่ Facebook Fanpage ตามลิงก์ข้างล่างนี้นะคะ สำหรับสถานที่ขอขอบคุณสำนักศิลปะและวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา แล้วกลับมาพบกับรายการ Talk About ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า ทุกวันพุธเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ